คาดการณ์ TCAS69 นะคะมาแน่ๆนะคะ ตามนี้ได้เลยนะคะ ก็คือนะคะเดี๋ยวช่วงเดือนกรกฎาคมเนาะปีนี้นะคะ เดี๋ยวทปอเนี่ยอาจจะเปิดไทม์ไลน์ TCAS69 อย่างเป็นทางการนะคะ ว่าทำอะไรเดือนไหนเนาะหลังจากนั้นค่ะ สิงหาคมรอบพอร์ตสายแพทย์เริ่มเปิดแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมสอบจำลอง TCASter Mock Exam ด้วยนะคะ สอบจำลอง TCAS ในเดือนสิงหาคมเพื่อเตรียมสอบจริงเดือนธันวาคมค่ะ หลังจากนั้นนะคะกันยายนนะคะ สมัครสอบ TPAT 1 น้องๆสายกสพทนะคะ อย่าลืมสมัครสอบด้วย และน้องๆนะคะ ที่ตอนนี้เรียนมหาวิทยาลัยอยู่ อย่าลืมลาออกภายในวันที่กสพทกำหนดนะคะ เพื่อที่จะได้สมัครสอบได้นะคะ หลังจากนั้นค่ะตุลาคมมีอะไร ตุลาคมปีนี้นะคะ เตรียมสมัคร Mytcas นะคะ เพื่อใช้ในการยืนยันสิทธิ์ในรอบต่างๆของระบบ TCAS เนาะแล้วก็สมัครสอบ TGAT TPAT 2-5 นะคะ รอติดตามวันรับสมัครวันจ่ายเงินให้ดีห้ามพลาดนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ข้ามไปธันวาคมปลายปีนะคะ เราจะสอบจริง TGAT TPAT กันในเดือนนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะไปต่อกันปี 69 ค่ะ เดือนมกราคมเลยนะคะ เปิดมาเดือนแรกเนาะจะเริ่มรอบโควต้าของหลาย ๆ มหาวิทยาลัยแล้ว แล้วก็ประกาศผล TGAT TPAT นะคะ ไปลุ้นกันมกราคมเลยนะคะ ส่วนเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เริ่มรับสมัครสอบ A Level แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆ วางแผนการเก็บเนื้อหาให้ดีนะคะ แล้วก็ไปต่อกันที่มีนาคม 69 สอบ A Level ค่ะ หลังจากนั้นประกาศผลเดือนเมษายนนะคะ ปี 69 เนาะประกาศผล A Level เรียบร้อยแล้วก็จะให้ timing สักพักหนึ่งไปรอยื่น Admission ในเดือนพฤษภาคมปี 69 ค่ะ และปิดจบรอบสุดท้ายนะคะ Direct Admission ที่เดือนมิถุนายนปี 2569 นะคะ เป็นอันเสร็จสิ้น TCAS 69 ค่ะ